ปิตามานังอธิมาตาโพธังปัญญาปฏิปัสสริโตสิตวามุนินโทตันเต มังคลานินันโตปนันตาพุส
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวสีพองเนาะ อ่าก็ขอมุกขอบใจว่าอ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวสีพองเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวสีพองก็ได้ อ่ามาทำบุญนำพี่นำน้องเนาะอยู่ที่เมืองพีนเฮาเอง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ทั้งเมื่อวานนี้กับบ่าวสีพองก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เป็นว่ามื้อสุดท้ายหรือว่าตักบาตรใส่บาตรแล้วก็เป็นแล้วเวียกแล้วงานเนาะเฮาก็ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสีพองในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองทำคลิปต่อๆไปเนาะอ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งอยู่ทางใดเนาะบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ว่าในประเทศก็ อ่า ขอมุกขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีพองนะเอ้าไปถ่ายบรรยากาศในงานเลยเนาะอ่าทำบุญนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไผมาเบิ่งมาชมก็ให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดกันเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องถ้าว่า อ่าว่าสีพองเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อ่าถ้าว่าเป็นเสียงมีรบกวนหลายก็ขอโทษนำหลายๆเพราะว่าทางเพิ่นก็ใช้ไมค์ใช้ลำโพงเนี่ยเนาะเอ้ามันก็หลากหลายคนเฮาก็ไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังใดก็บ่าวสีพองเว้าผิดอะไรก็ติเตียน บ่าวสีพองให้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าไป ชมคลิปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังใดก็ สบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเอาบุญทำทานทำบุญทำทานนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ สาธุนำเด้อให้ได้บุญได้ทาน ให้ได้บุญ นำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ากำลังเตรียมใส่บาตรเนาะ ตักบาตร
เด้อ
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องไผเข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวสิพ้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เด้อเนาะ อ่าตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อ่า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ ขอให้ได้ได้บุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสัพเพกเมจรูเปกิริสิขรตเต ยัมเหเสวิมาเนทิเตเทจะคเมตโรนาคังเมเกหวัตุมิเตภูมาจยันโตสารคา
บรรยากา อยู่เมืองพีนเฮาเนาะ เฮาก็ได้มา ทำบุญ
ราวิตเมยักขะคันธคณาคาติทันตาสันติเตยังมุนิรวัตนังสาธโวเมสุนันต
ให้พี่น้องเฮา อยู่เมืองพีนพี่น้องเอ้ย คนกลางหลายคนเนาะ
ุ นากโรยัมภะทันตาธรรมัสสวนากโรยัมภะทันตาธรรมัสสวนากโรยัมภะทันตา เอาขอบมาเด้อบัดนี้เด้อ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา
ที่ว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันกะให้ได้บุญได้ศีลนำกันเนาะ
มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
บ่าวสิพองกะสิพา ถ่ายชมบรรยากาศอยู่
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
บ้านพี่น้องบ่าวสีพองเองเนาะ
อิมินาสการเรนะ ตัง
อ่าบ่าวสีพองกะสิพาขึ้นไปเบิ่ง
ธัมมังอภิปูชยา
ยถานที่ว่าเพิ่นเทศน์
มา สวากขาโต
ทำบุญ
ภะคะวะตาธัมโม
พญานาค
ธัมมังนามัสสา มิ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุเนาะ
สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรณีนัสสะ ปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรณีนัสสะ ปัญจศีรานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุวิสุรักนาทายาติสรณีนัสสะ ปัญจศีรานิยาจามา
ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
สาธุกาสามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจ
สา
ปทานิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสธามิ
สาธุนำเอาพี่น้องเลย
อ่าย่อขันเข่าเฮาบูชาก่อนเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อะโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อะโหสังโฆ คุณพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮาพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อิเจตังรัตนไตยังสาลีนังโภชนานัง บินดาปตัง มาลาบุพัง อัคคีนังสาธุ อนุโมทามิอาทิกรยนังมัตเสกรยนังปริโยสานกรยนังสัทธังสัทธโยสนังเกวระปริปุนังปริสุทธังพรหมจาริยนังปกาสีสโนโอกาสารัตนังกโรมะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริปาสรณังกัสสามิธัมมัง ยาวริพานังสรณังกัสสามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริพานังสรณังสามิตุติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริพานังสรณังสามิตุติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริพานังสรณังสามิตุติยามปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริพานังสรณังสามิตติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริพานังสรณังสามิตติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริพานังสรณังสามิตติยามปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวริ
อ่า
เนติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะก็ให้ได้บุญได้สุ ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพ่อพี่น้องเนาะ อ่ามาเบิ่งอยู่ ไสก็แล้วแต่เนาะบ่เบิ่งอยู่ ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ให้ได้บุญได้ศีลนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย
เทสัทธาเทวมนุสสานังโพโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก ตังเวทิตาโพวินโยเหเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโน ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคาริยธา
อ่ะ ก็สิ พาลงเบิ่งใส่บาตรอยู่หลุมเนาะ
ภุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปา
มาเบิ่ง
อันสเลกล
ตักบาตรนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย
นิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติปะหุงสหัสสามปินิเมต ตันตังกะลังวุติตะโกลสเสนามาลังคานาทิธรรมาวิธินาสิตวามุนินโท ยัน สยมังคลาเนมาลาติเลกมปิโยสิตสังปลันติงโกลัมปนาลวกมากมทาทยาคังคัน วิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลาเนนาลากิเลงกสวลังอธิตะโพตังกาวากิจากรรมสเนวสุตารุนันตังเมตัมปุเสกาวิธินาสิตวา
อ่า ปัจจุบันนี้ก็อยู่ เมืองพีนเนาะ
โทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิอุกิตกายกรรมติหันตสุธา ตังทาวันติโยสนปะทังกุลิมาลวันตังเอเตปิสังกตมโนสิตวามุนินโท มังคลานิกัตตวานกาตามุตลังเอวกัมปินิยาจินจายโทตวจนังสนกายม สันเตนะโสมาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยัง้
ทำบุญเด อพี่น้องเอ้ยทำบุญนำ
กาลานิสัจ
นี่ก็
พ่อแม่นาย
จังวิหายมติสัจจกวาทะเกโตวาทัง
แม่ว่าสิพ้องเองเนาะ
ปิตามานังอธิมาตาโพธังปัญญาปฏิปัสสริโตสิตวามุนินโทตันเต มังคลานินันโตปนันทาพุสกังวิพุทังมเห โพเตระเทระพุสเกนะธัมมาปัญญาโตอิทุปเทสาวิธินาสิตวามุนินโทสสาภวันตุเตสยมังคลานิทุกขาเทติพุสเกนะสุทานจหังพระมังเวโสติสุติเปติปกังพิธานังญาณากเท วิธินาสิตวามุนินโตตันเตสสาภวันตุเตสยมกลานิเอตาปิพุทธสยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินนาทินเนสลเต เตตวานาเนกาวิวิธานิจุปาทวานิโมกังสุขัง
มีอยู่หกหกบาทเนาะพ่อพี่น้อง
โยมหากโลนิโกนาโถ ตายสังปปานินังปุเลตวะปาลเมสัมปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเสนะโหตุเตสยังกาลังสยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยาม กะเลอปลาสิตปัลลังเกสิเสปตวิปุกะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปันปมุตตติสุนังคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโต ทังพระมจาริโสปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง กัมมังปณิ
อืม หลังจากเอ่อ เทศแล้วหรือว่านะโมตัสสะแล้วก็ ใส่บาตรกันเนาะมาพี่น้อง มาตักบาตรนำกันใส่บาตรนำกันเนาะ อืม ฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสีพองเนี่ยเนาะอันที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวสีพองก็ เป็นกำลังใจบ่าวสีพองเนี่ยเด้อเนาะ อ่าได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพ่อพี่น้องเนาะเบิ่งอยู่ทางใดก็ คอมเมนต์ทักทายบ่าวสีพองเข้ามาเนี่ยเนาะ สาธุนำ บ่าวสีพองเนี่ยเด้อเนาะ อืม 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 กดเลย
ล้น ล้นแล้วก็ไม่จุบแล้วนี่ นั่นน่ะ เจ้าก็มีบ่ไว้ยาภาพนี่ยาภาพได้คนยืนนั่นก็ ไอ้ห้องจะเพื่อยาก บ่ดอกไล่เนาะ ยกขึ้น
อ่า อ่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอีกเทื่อนึงอ่า นี่ก็ มาตักบาตรอยู่ เมืองพีนเนาะ <laughs> ได้ยินอยู่ดอก พอคอยคลิปนี้ก็ได้ยินอยู่ดอก ตักบาตรอยู่เมืองพีนเฮาพี่น้องอยู่เมืองพีนเฮาเนาะ เฮาก็เป็นญาติพี่น้องอยู่ ทางเมืองพีนเซโปนเฮา บ่าวสีพองก็มาแต่เมื่อวานนี้พูดเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายทำลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
อ่า อันนี้ก็ ออกคืนนะเรากับ
อ่าอันนี้
ช่องบุญเด้อ
คือแบบว่า
ช่องบุญกฐินมหากฐินของเมืองท่าปางทองเพิ่น เออครูบาอาจารย์เพิ่นก็ย้ายมาบ่ทัน
บ่าวสีพองถ่ายทำนี่ก็คือว่า
จังว่าแค่พายใหญ่กวกก็สิได้ส่งกลับคืนมาหาเพิ่น
ขั้น ขั้นตอนที่ว่าตักบาตรแล้วก็ถือว่า
อ้าวอันนี้โดยพระเดชพระคุณยาท่าน
เอ่อทำบุญเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง
ในเพิ่นได้มาแผ่พายใหญ่กวกสร้างสาคือกันกับเฮาเฮ็ดนั่นละเนาะอ่าจึงซั่นที่ว่าพวกเฮาช่องมันก็บ่ ลายสักนี้ถือว่าอยู่ลายแล้วที่หัก มันใหญ่บ่เบิดแหละมันเรือเลย บ่แม่นเพิ่นท่วงดอกเฮานี่ละบ้านใหญ่เมืองเตก็ย้ายช่องให้เพิ่นบ่เบิด อ่าจังซั่นถือว่ามื้อนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาส อ่าเฮาสิถ่าใส่แต่มื้อวันศีลศีลดับศีลเพ็ญ ยามนี้ยามออกพรรษาแล้วมันก็สิ ไม่ออกผู้ลงไปจำศีลก็ยาก อันนี้ถือว่าพวกเฮาได้แผ่พายใหญ่กว้างมื้อนี้ในงาน บุญ เพื่อนหรือว่าบุญ สร้างกองอัฐะเพื่อส่งส่วนบุญส่วนกุศล ไปหาพ่อเฒ่าเพื่อ แม่เฒ่าฮ้อ เอาเอา
Low battery, please charge.
เอา เออคน อ่า แล้วก็ นะ คุณละ เนาะเอาเอาขึ้นทางนี้เลย
นี่คือบรรยากาศในงาน เนาะ เฮาก็สิบ่เกะกะเพิ่นเนาะบัดนี้อ่าเฮาก็ ถ่ายทำก็คืออ่า ส่ำนี้เฮาก็สิบ่เกะกะเพิ่นเฮาก็สิให้เพิ่น ใส่บาตรต่อไปเนาะ อ่า
อ่าอันนี้ก็คือว่า
ทางนี้ก็คือว่าเตรียมถ้ารอเขาใส่บาตรเนาะพ่อพี่น้อง กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศยามเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าธรรมกาศอากาศธรรมชาติเนาะ อยู่เมืองพีนเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็ได้มีโอกาสเนาะ ได้ถ่ายทำตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อยู่เซ จักเซหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะนี่